แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับผม 2567 ครับ เมื่อวานเข้าตัวเน้นนะครับผม 16 ครับ วันนี้เด่น 5 รอง 9 ครับผม ตัวเน้น 52 กับ 90 นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นครับผมก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผมเพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก่อนอื่นเลยก็สรุปผลครับสรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ครับ เมื่อวานแอดให้เด่น 3 รอง 1 ครับผม 3 ตัว 6 3 7 กับ 116 นะครับผม 2 ตัว 3 1 3 6 3 7 1 1 1 2 1 6 ตัวกัน 6 7 ครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผม5 โมง 4:30 นะครับผมออก 959 กับ 16 ครับรอบนี้ก็เข้าที่ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นเลย 16 ครับ พิเศษครับผม 5:30 นะครับผม 862 กับ 88 รอบนี้ก็หลุดไปครับผม ปกติครับผม6:30นะครับผม4 5 7กับ2 3ก็ได้วิ่งรูด3ครับผม วิ่งรูด3ล่างนะครับ VIP ครับผมทุ่มครึ่งนะครับ403กับ43ก็ได้วิ่งรูด3ล่างบนนะครับผม สรุปครับผมสรุปสายเจาะได้16นะครับผม2ตัวล่างรอบเฉพาะกิจครับเป็นตัวเน้นเลย แล้วก็สายรูดครับผมสายรูดได้4เด้งนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่22ครับผมพฤศจิกายน 2567 นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น5ครับผม เด่น5รองเป็น9นะครับ เด่น5รอง9ครับผม เด่น3ตัว152ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้ได้890ครับ ต่อไปก็2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา152ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็890ครับผม3ตัวรองครับมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น5ครับผมเด่น5เด่น3ตัว152นะครับผมจะตัด2ตัวเด่นได้51ครับผม52ครับ52แล้วก็จะแปลงเป็น55ด้วยนะครับผม52ตัวนั่นเองครับผม เด่น5รอง9ครับเดี๋ยวลองลงกันเป็น59ครับผม ไปเป็นรองครับผมรอง9นะครับผมรอง3ตัว890ครับตัด2ตัวรองได้90ครับผม กับ98ครับ ตัวกันครับผมสำหรับตัวกันวันนี้ตัวกันจากชุดเด่นก็จะเป็น11ครับผม11นี่ก็จะแปลงมาจาก12นะครับผม ก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผม80ครับ วันนี้ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม วันนี้ตัดเลขหมดแล้วนะครับก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมเฉพาะกิจครับผม 4:30 น.พิเศษ 5:30 น.ปกติ 6:30 น.แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 ครับ วันนี้ได้เด่น 5 รอง 9 ครับผม เด่น 3 ตัว 152 รอง 3 ตัว 890 ครับผม เด่น 5 รอง 9 นะครับผมเด่น 3 ตัว 152 รอง 3 ตัว 890 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 51 52 55 59 รอง 2 ตัว 90 98 ตัวกันเป็น 11 12 แล้วก็ 80 ครับผม เด่น 2 ตัวนะครับผม 51 52 55 59 รอง 2 ตัว 90 98 ตัวกันเป็น 11 12 แล้วก็ 80 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 5 รอง 9 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 5 รอง 9 ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับแอดก็จะขอเน้นไปที่ 52 ครับผม ตัวเน้นวันนี้นะครับผม 52 กับ 90 ครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผม 52 กับ 90 ครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ